มานี่ มา ไม่ต้องกลัว ป้าป้าดูที่นี่ป้า โอเคถึงบ้านแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวขึ้นบ้านก่อนนะครับผม ก็ นะ สวัสดีนะครับสวัสดี PFC ทุกๆคนเลยนะผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ ก็เพิ่งเลิกงานมานะครับพี่ๆตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงๆนะผม นี่นะก็เป็นของฝากของแม่กอลั่มนะพี่ๆผมก็เพิ่งเลิกงานนะก็เลยว่าจะแวะกลับมาดูแม่กอลั่มสักหน่อยนะดูว่าเขาเนี่ยได้กินข้าวเที่ยงหรือยังนะครับพี่ๆวันนี้ก็เลยขับผ่านหน้าข้างทางก็เลยเห็นเขาขาย พวกผัดหมี่นะผมก็เลยซื้อมาฝากแม่กอลั่มนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าแม่กอลั่มเนี่ยอยู่ใต้ต้นลำไยหรือว่าอยู่ในบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนี้ก็เพิ่งเลิกงานนะไม่รู้ว่าครับผมยังไม่รู้นะว่าตอนบ่ายเนี่ย ต้องลงไปที่ไร่หรือเปล่านะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานที่ไร่เนี่ยเยอะมากเลยนะทั้งส่งผักทั้งเก็บผักนะครับผม เดี๋ยวผมขอเข้าบ้านแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะไปดูแม่กอลั่มกันนะครับผม ครับพี่ๆก็ตอนนี้ผมมือนึกขึ้นได้นะตอนนี้น่าจะพอมีเวลาอยู่นะเพราะว่าเพิ่งจะเที่ยงได้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมจะ ให้เขาเนี่ยอาบน้ำด้วยดีกว่าโอ้โหน้ำหลุดด้วยนะ ก็เดี๋ยว คิดว่าถ้าลากเขามาที่บ้านเนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะ อุ๊ยเรียบร้อยไป น้ำหลุด ผมจะนี่ดีกว่าเอาไง เดี๋ยวผมจะ ต่อสายยางไปที่นู่นเลยนะพี่นะ ต่อสายยางก็เดี๋ยวจะอะไรนะ จะให้เขาอาบน้ำที่นู่นเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตนั่งกล้องแป๊บนึงนะพี่นะ โอเค เราเปิดน้ำแล้วเดี๋ยวผมจะ ให้เขาเนี่ยอาบน้ำตรงนู้นเลยนะเพราะว่าสายยางมันถึงนะพี่นะเดี๋ยวผมจะ ไปเตรียมกระมังก่อนนะ เตรียมกระมังใส่น้ำไว้ นี่เลยก็อะไรนะ สบู่ว่าไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวสบู่ก่อน โอเค เราได้กระมังมาละ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองน้ำกันนะผมก็ได้เปิดน้ำมาแล้วนะ วันนี้เนี่ยได้โอกาสเลยนะผมเราจะให้ แม่กอลัมเนี่ยอาบน้ำกันนะพี่ๆมีพี่หลายคนเลยที่ให้ผมเนี่ย อาบน้ำให้แม่กอลัมเนี่ยจริงๆนะผมพยายามอาบให้เขาเรียนหลายรอบนะแต่ว่า เขาไม่ยอมอาบเลยนะได้แค่เปลี่ยนเสื้อให้เขา เพราะว่าผมเนี่ยพยายามเนี่ยให้เขาเนี่ยกลับไปที่นู่นที่บ้านเนี่ยหลายรอบละ ก็เขาก็ไม่มาสักที ก็วิ่งกลับมาวันนี้เราก็เลย เอาสายยางที่เราทำความสะอาดเนี่ยไว้ตรงนี้แล้วก็เราก็เปิดน้ำแล้วก็ เอากระมังเนี่ยมาลองน้ำเลยดีกว่าเดี๋ยวให้เขาอาบตรงนี้เลย คิดว่ามันน่าจะง่ายกว่านะพี่ๆ คิดว่าน่าจะง่ายกว่า เดี๋ยวลองน้ำให้เต็มนะเดี๋ยวเข้าไปหาป้ากัน โอ้เขานอนอยู่พี่ เขานอนอยู่นะ โอ้ย จานข้าว นี่ก็เป็น จานข้าวโหแกงเกลี้ยงเลย จานข้าวเมื่อเช้านะผม แล้วก็น้ำเนาะ จานข้าวที่ผมเอาไว้ให้เขาเมื่อเช้านะผม ก็มีไม่เยอะนะพี่มีแค่แบบไข่เจียวนะ เมื่อเช้านี้รีบด้วยส่งผัก จะไปหาบ้านเขาก่อน เมื่อ โหพี่ดูเขานอนดิ อากาศแม่งน่าจะร้อนนะดูอะ เขาก็ยังนอนได้นะผมเองก็ทำดีที่สุดได้แค่นี้นะพี่นะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเกลี้ยกล่อมเขาอยู่ให้เขาเนี่ยไปอยู่ในบ้านนะ เพราะว่าในบ้านอากาศน่าจะเย็นกว่า เมื่อ
อืม
ไม่ได้ ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วลุกขึ้น เป็นไงบ้าง ดีขึ้นยัง
อืม
ขาดีขึ้นยัง
ดีแล้ว
ขาดีขึ้นแล้วใช่ป่ะเป็นไงบ้าง กินข้าวหิวข้าวยัง
เออเพิ่งกินข้าวไปเอง
ผมซื้อข้าวมาให้เนี่ยตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ เที่ยงแล้ว ยังไม่ค่อยหิวหรอ
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะ ให้กับมืออาบน้ำกันนะ
อืม
โอเคป่ะอาบน้ำ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่ได้ FC เขาเป็นห่วงนะเขาอยากให้ อาบน้ำ เมื่อวานก็ไม่ได้อาบวันก่อนนี่ก็ไม่ได้อาบด้วย พยายามอาบแล้ววันนี้ผมเอาน้ำไปใกล้ๆเนี่ยผมมาเจอป่ะ ผมน้ำมาลองใกล้ๆเลย จะได้อาบน้ำง่ายๆหน่อยแต่วันนี้อาบน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาอาบน้ำนะพี่ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาข้าวกินก่อนหิวข้าวยังจะกินข้าวก่อนก็ได้ โอเค ไปเอาข้าวให้เขากินก่อนนะพี่นะ ผมกี้ยกมาลืมยกขนมกับข้าวมาเลย วันนี้น่าจะได้อาบน้ำนะพี่ก็จะพยายามให้เขาอาบให้ได้เพราะว่า เนื้อตัวเขาเนี่ยมอมแมมมาหลายวันละ นี่เลย เดี๋ยวจะให้เขากินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ยังไงนะผมจะให้กินข้าวก่อนแล้วเราจะให้เขาเนี่ยอาบน้ำนะครับผม โอเค ได้เขาอาบน้ำ กินข้าวครับเอามี ครับ
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวผมเปิดให้
อุ้ย
น่าจะกินได้อยู่นะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอ่ะ
อุ้ย อืม
เอ้ยลืมช้อนเลย นุชเถอะเอาช้อน
เออ
ไม่เอาช้อนเหรอ
ไม่เอา เออ เอาไปสู้เลย
เขากินกับมือนะพี่นะ ก็รู้สึกว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับพี่ๆดีกว่าตอนที่อยู่บนเขาเยอะเลยนะ ตอนที่อยู่บนเขาเนี่ยคือรู้สึกว่าเขาจะกลัวๆด้วยแหละ กลัวด้วยหรือด้วยหลายๆอย่างนะพี่นะ ของนี้เขาก็กิน คู ร้อนเขาบอกว่าร้อนนะพี่ก็ผมเองก็เพิ่งซื้อมานะ ก็ยังร้อนอยู่ ผมเปิดน้ำให้ป้ากินดีกว่า ปิดไว้ก่อนนะกินไปก่อน เอาทุยเอาอะไรอ่ะ ที่หมอเนี่ย เราจะไม่กวนเขานะพี่จะเงียบๆให้เขากินไปนะ ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่า ครับพี่ๆตอนนี้ก็แม่กอลั่มก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้คุยกับแม่กอลั่มไปส่วนหนึ่งแล้วว่าวันนี้เนี่ย เราจะอาบน้ำกันนะเขาบอกเขาว่าห้ามวิ่งนะครับผม ก็จะพาเขาอาบน้ำก็คือบอกว่าจะอาบแค่ตรงนี้แหละเราไม่ได้ไปอาบไกลนะบอกเขาประมาณนี้ เขาก็บอกว่าได้นะถ้าอาบแค่ตรงนี้คือได้เหมือนว่าเขาไม่ผมไม่รู้นะครับว่าอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะ คือไม่รู้ว่าในบ้านเนี่ยมันมีพวกพระอะไรอยู่เนี่ยเขาไม่ชอบหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจเพราะว่า รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากจะเข้าไปในบ้านสักเท่าไหร่ผมไม่รู้เป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่านะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินก็ได้นะพี่อันนี้แล้วแต่ความเชื่อคน ก็เป็นไปได้หลายอย่างนะที่เขาแบบ ไม่ชอบเข้าบ้านนะ ก็เดี๋ยวจากนี้เราก็จะให้เขาเนี่ยอาบน้ำแล้วนะ เอาที่นะเดี๋ยวอาบน้ำกันนะ
อืม
อาบน้ำเนาะ โอเคป่ะ
เออ
ยัง
เออ
ยึกยักยึกยักอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราจะให้เขาอาบน้ำก่อนนะพี่นะ
ชุบก็
ชั่วโมงก็เนี่ยเขาบอกว่าหนาวนะพี่นะ ที่เราได้ ที่เรา เราจะอาบน้ำได้หรอ ยังวะมองเชื่อ เอาขันก่อน อาบน้ำนะ นานแล้วไม่ต้องกลัวนะห้ามวิ่งนะ ห้ามวิ่งนะ
อืม
ห้ามวิ่งดีนะ ไม่ต้องกลัวอาบน้ำก่อนจะถูสบู่ด้วยจะเปลี่ยนเสื้อให้ โอเคป่ะ โอเคนะ เฮ้ย นี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อาบน้ำก่อนไม่ต้องกลัวนะ มา ไม่ต้องกลัว อ่ะป้าถูที่นี่ป้า ถูสบู่ กินดาอยู่เนาะป้าพี่เดี๋ยวผมจะ ไปเรียกกินดาก่อนนะเพราะว่า ให้เขาช่วยถูดีกว่า พี่ครับ เมื่อกี้กำลังจะไปเรียกจินดานะกลับมา <laughs> ต้องบอกว่าอะไรอ่ะ เขาเข้าไปนั่งในกระมังนะพี่นะ แล้วดูเขาอาบน้ำเองได้พี่ โอเคก็คิดว่า เราครั้งแรกนะพี่นะก็จะไม่บังคับเขาดีกว่า เขาอาบประมาณไหนก็ได้ประมาณนั้นนะพี่นะเดี๋ยวเราจากนี้เราจะเปลี่ยนเสื้อให้เขานะ ก็ค่อยสอนเขาไปนะพี่นะ ตอนแรกผมไม่นึกว่าเขาจะเข้าไปกระมังแบบนี้นะ คิดว่าเขาจะอยู่ข้างนอกนะผม เขาเข้าไปนี่มันเด็กเลยนะแต่ว่าตัวเขาไม่ดูขนาดตัวเองนะ เขาคือเหมือนเขาว่าแบบว่าเห็นน้ำเปล่าเขาเลยโดดลงไปนะ โอเคเราจะปล่อยเขาอาบน้ำแบบนี้ก็เรื่อยๆนะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยว ไม่รู้เราจะเสร็จเมื่อไหร่นะ ครับพี่ๆตอนนี้ก็แม่กอลั่มก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ <coughs> ต้องขออภัยพี่อาบน้ำเสร็จละ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพกันนะผมตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยไม่ได้ให้เขาเนี่ยใส่เป้าใส่ผ้าถุงแล้วนะผม ก็คือให้ใส่กางเกงขายาวแล้วก็เสื้อนะเป็นเสื้อแขนสั้นนะครับพี่ ก็ กองไว้ข้างนอกแบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้พี่ดูกันนะ ครับผม นี่ก็เป็นสภาพหลังอาบน้ำเสร็จนะ ต้องบอกพี่ก่อนนะผมเนี่ยอันนี้ผม ป้าเขาค่อนข้างมีอายุนะอันนี้ ผมไม่ได้คิดอะไรนะผมเป็นคนเปลี่ยนเองกับมือนะจิตใจผมเนี่ยคือเรารู้ว่าเราทำอะไรนะพี่เราหวังดีกับเขานะผมก็เลยต้องแบบ พยายามเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขานะครับผม ประมาณนี้นะผมเป็นคนเปลี่ยนเองนะพี่อันนี้ผมไม่รู้จะดราม่าหรือเปล่านะแต่ว่า คือผมไม่ได้คิดอะไรไงผมหวังดีกับป้าเขาคืออยากให้ป้าเขานะใส่เสื้อตัวใหม่นะเพราะว่า เสื้อตัวเก่าค่อนข้างที่จะเหม็นแล้วนะครับพี่ ก็เลยต้องจับป้าเขาเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้านะผมแล้วก็ให้อาบน้ำนะนี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบ3 วันเลยนะพี่ที่เขาเนี่ยได้ อาบน้ำนะครับผม ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นนะถือว่าดีขึ้นเยอะเลย รู้สึกว่าป้าเขาจะกลัวนะเหมือนว่าผมไม่รู้ว่ากลัวน้ำหรือว่ากลัวอะไรนะแต่ผมมั่นใจว่าผมเนี่ยไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นแน่นอนคือ เราหวังดีกับป้าเขาแน่นอน โอเคตอนนี้ก็น่าจะเหลือภารกิจอีกอย่างนึงก็คือการ ทำแผลนะพี่ขาเขานะตอนนี้ขาเขาเนี่ยเกือบจะหาย 100% แล้วนะพี่แต่ว่าผมเองก็ยังต้องทายาให้เรื่อยๆนะครับผม ต้องบอกลืมโทษพี่ลืมบอกพี่ว่า เราทายาเราให้เขากินข้าวเนี่ยกินไม่ใช่ผมคนเดียวนะจินดาเองก็มาช่วยด้วยนะพี่ก็คือจินดากับผมเนี่ยคือเราช่วยกันดูแลตลอดนะครับผมไม่ใช่ว่า เห็นผมถ่ายคลิปแล้วผมดูแลเขาคนเดียวอันนี้ไม่ใช่นะ จินดาเองก็ดูแลน้องมีบุญด้วยแล้วก็มาเยี่ยมมาแม่น้องมีบุญด้วยนะ ก็คือมาเยี่ยมตลอดพี่แต่อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเหมือนผมนะครับพี่ โอเคแต่ต่อจากนี้ผมจะ รีบกลับไป เอายาก่อนนะครับผมจะเอาจานข้าวอะไรไปเก็บด้วยเดี๋ยวไปเอายาทาขาเขาก่อน โอเคพี่เราได้ยามาแล้วนะ ก็ <coughs> แม่ผมโทรหาผมนะ คือเราต้องเร่งมือแล้วตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมง40 กว่าละ ผมยังมีเวลา กินข้าวอีกนะพี่นะ เรายังมีเวลากินข้าวอยู่ผมต้องบ่ายโมงปุ๊บนี่ผมต้องรีบไปทำงานต่อนะ เดี๋ยวจะทำนะ จะรีบทายาก่อนนะ ทายาให้ป้าเขา ไม่ได้ แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอันนี้แล้ว ทาไปก่อน ทำไม โอเค จะทายาผมต้องรีบนะครับพี่เพราะว่า แม่โทรตามแล้วต้องไป นี่ละ ต้องรีบไปทำงานต่อละบ่ายโมงละจะบ่ายโมงละ ดำปีเลย ดิ้น เห็นปะ ห้ามดิ้นห้ามดิ้น ถ้าดิ้นเดี๋ยวแผลไม่หาย โอเค เสร็จละ ผมจะไปทำงานต่อนะ อันนี้ก็กินให้หมดนะยังเหลือขนมอีกนะ กินให้หมดเลยแต่ตอนเย็นผมกลับมาดูใหม่นะเพราะว่าผมต้องไปทำงานละ โอเคนะ ไม่ต้องไปไหนนะป้าลูกป้าก็ไปทำงานนะเดี๋ยวกลับมาตอนเย็น
อืม
ครับพี่เดี๋ยวผมจะต้องรีบกินข้าวนะเพราะว่าผมยังไม่ได้กินข้าวเลยก็เสียเวลากับการที่ให้ป้าเขากินข้าวแล้วก็อาบน้ำเนาะ ก็เดี๋ยวเหลือผมที่ยังไม่ได้กินข้าวต้องรีบไปกินข้าวก่อนแล้วก็รีบไปทำงานละ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวตอนเย็นนะผมมาอัปเดตสถานการณ์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะพี่นะพอกว่าจะว่างก็น่าจะอีกสักประมาณ5 โมงเย็นได้พี่ เดี๋ยวจะรีบไปก่อนพี่รีบทำงานรีบกินข้าวแล้วก็ไปทำงานต่อนะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็ เหนื่อยพี่ขออภัยพี่ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะผมเองก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไป